สวัสดีค่ะ อู่ไพเลิศการช่าง วันนี้จะมารีวิวก่อนจัดส่งรถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงเก่าญี่ปุ่นเช็คพร้อมใช้ อิเซกิบิ๊กฟรอนเทีย ห้าเจ็ดศูนย์ ตู้แอร์ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทอร์โบ เจ็ดสิบ แรงม้า สองพันแปดร้อยห้าสิบ ซีซี ถังน้ำมันจุ แปดสิบ ลิตร ตัวรถหนัก สามจุดสอง ตัน หัวเกี่ยว ห้า แถวกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ความจุถังอุ้มข้าว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลิตร ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิก สาม เกียร์ มีระบบมอนโรเอียงตัวซ้ายขวาหน้าหลังและขึ้นลง สามารถเลี้ยวสลับล้อในที่แคบได้
ย่อยฟางละเอียดหรือปล่อยฟางยาวก็ได้ มีระบบหยอดน้ำมันหล่อลื่นอัตโนมัติรอบคัน ท่อปล่อยข้าวสามารถยืดออกได้อีกหนึ่งเมตร เช็คพร้อมใช้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่ไพเลิศการช่างได้เลยค่ะ อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ติดถนนใหญ่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
และอย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ
คันนี้เลี้ยวสลับล้อได้เหมือนกันนะครับ อิสกิคันนี้ ตัวปรับรวงข้าวนะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่าทดสอบระบบหยอดน้ำมันนะครับ หยอดใบมีด อ่าออกแล้วนะครับ โอเคหยดแล้ว ไปด้านข้าง อ่ากำลังมานะครับ เริ่มหยดมานะครับ ด้านหลังออกมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้ไหลลงมาแล้ว โซ่เส้นนี้นะ เปียกแล้ว โอเคครับเปียก นี่กำลังไหล โอเคครบ อันนี้สับฟาง อ่าฟางยาว พัดลม อ่าเปิดฝาดู อ่าหมุนอ่าขยับ โอเคพัดลม ปรับได้ พัดลมมันปรับไฟฟ้านะครับใช้ได้ อ่าไฟครบ เอียงรถ แขน อันนี้ตัวคุมรวงข้าวนะครับ ข้าวยาวเราก็ดึงมันลงมานะครับ ข้าวสั้นเราก็ยกแขนขึ้น อ่าโอเคใช้ได้ ท่อข้าวมันจะหดกลับมาเองนะครับ แต่เวลาลูกค้าจะปล่อยลูกค้าต้องยืดท่อออกให้สุด ไม่งั้นใบเกลียวมันจะซ้อนกันอยู่นะครับผม อันนี้มีของใหม่นะครับ ของเก่าก็ อย่างนี้ ก็เปลี่ยนให้นะครับ พวกนิ้วหักก็ เปลี่ยนให้ใหม่ นิ้วอิสกิของใหม่เราก็มีนะครับ อันนี้ก็ เช็คซินอะไรให้หมดนะครับ ห้องเกียร์ซินรั่ว
และอย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ